สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำฉัตรมณีนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยค่ะ เด็กๆนะคะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยแรงและพลังงาน ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องแสงและไฟฟ้าค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ คุณครูน้ำมีคำคล้องจองนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกท่องตามกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำคล้องจองของเรากันเลยค่ะคำคล้องจองไฟฟ้า ไฟฟ้ามีประโยชน์ อีกทั้งโทษก็มากหลาย เด็กๆจงจำไว้ อย่าเข้าใกล้ อันตราย ทีวีต้องดูห่าง และอีกอย่างคือปลั๊กไฟ อย่าแหย่มือเข้าไป ไฟดูดได้ อาจตายเอ่ย นี่ก็คือคำคล้องจองนะคะ เด็กๆเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ให้เด็กๆนะคะได้รู้ถึงโทษและก็ประโยชน์ของการใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูนะคะเนื้อหาของเรานะคะ ในเรื่องแสงและไฟฟ้าค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ แสงและไฟฟ้านะคะเด็กๆได้จากแหล่งพลังงานนะคะ เด็กๆ เช่น ลม น้ำ แล้วก็ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ทั้ง 3 ภาพนะคะที่คุณครูน้ำกำลังชี้อยู่นะคะ ก็คือแหล่งนะคะพลังงานนะคะที่ได้นะคะ เพื่อจะเป็นแหล่งแสงและไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดยแสงนะคะเด็กๆช่วยให้เรามองเห็นนะคะ เมื่อมีสิ่งต่างๆนะคะ ไปบังแสงและจะเกิดเงานั่นเองค่ะ เช่นนะคะในภาพนะคะจะมีดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีลูกฟุตบอลนั่นเองค่ะ เมื่อลูกฟุตบอลไปบังดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะเกิดเงานั่นเองค่ะ สีดำๆที่คุณครูน้ำกำลังชี้อยู่นี่เองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆเราจะไปดูคำว่าไฟฟ้ากันเลยค่ะ ไฟฟ้านะคะเด็กๆทำให้สิ่งของเครื่องใช้บางอย่างทำงานได้นั่นเองค่ะ เหมือนที่คุณครูน้ำนำมาให้เด็กดูนะคะ มีไฟฟ้านะคะ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือทีวีนะคะ โดยทีวีนะคะก็จะมีการเปิดนะคะ เมื่อเราเสียบปลั๊กแล้วโดยใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆครูน้ำจะพาเด็กไปดูเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่คุณครูน้ำนำมาให้เด็กได้ดูกันนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ก็คือเตารีดนั่นเองค่ะ เตารีดนะคะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไว้สำหรับรีดเสื้อผ้านะคะ ให้เกิดการเรียบนะคะ และก่อนที่เราจะนำไปใส่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ ก็คือทีวีนั่นเองค่ะ ทีวีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่โดยใช้ไฟฟ้าโดยก่อนจะใช้งานเราต้องเสียบปลั๊กนะคะ เพื่อนำไฟฟ้าเข้าในทีวี แล้วเราก็สามารถดูทีวีได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ชนิดต่อมานะคะ ที่คุณครูน้ำนำมาให้เด็กๆ ได้ดูกันนะคะ ก็คือนะคะ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนะคะมีไว้สำหรับแช่อาหารแช่น้ำนะคะทำให้เกิดความเย็นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพัดลมนั่นเองค่ะ พัดลมนะคะจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่ให้ความเย็นคลายความร้อนของเรานั่นเองค่ะ นี่ก็คือนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่รอบตัวเด็กๆนะคะ กิจกรรมของหนูในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนกากบาทนะคะ ทับภาพนะคะ ของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเลือกนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าตัวไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ และให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ และส่งผลงานเข้าในไลน์กลุ่มของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ